มาครับพี่น้อง ออกมาใช้ชีวิต หาความสุขเล็กๆ ใกล้ตัวเรากันดีกว่าพี่น้อง ไอ้ความสุขเล็กๆ ที่ใกล้ตัวคงไม่พ้นธรรมชาติครับพี่น้อง เพราะสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ธรรมชาติครับ ไปกันครับ วันนี้เราจะดันขึ้นฝั่งกัน ขึ้นไปหาธรรมชาติกันครับ ไปหาความสุขใส่ตัว ว่าชีวิตยังมีลมหายใจอยู่ ตรวจสอบสัมภาระ สภาพรถให้พร้อม แล้วก็เดินทางได้ครับพี่น้อง ออกจากบ้านให้ทัน 4 โมงเย็นนะพี่น้องนะ เราจะไปรอบเรือ 4 ครึ่งครับ ก่อนขึ้นเรือแม่บ้านได้เตรียมเสบียงไว้เพียบเลย แน่นอนครับพี่น้อง ถ้ามาเรือ 4 ครึ่งติดมืดแน่นอน หาที่พักกันก่อน ตื่นเช้ามาดับตัวพร้อมเดินทางกันต่อ เราสองคนได้ตัดสินใจแล้วว่าไปแช่น้ำตามลำธารกันครับพี่น้องเออ อากาศร้อนแบบนี้ ดับหัวรถให้ดี เจออีกทีอำเภอนาสารเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เราสองคนก็ได้มายืนอยู่ที่อุทยานใต้ร่มเย็น น้ำตกเหมืองทวดกันครับพี่น้อง ไม่ไกลกันเท่าไหร่กับน้ำตกดาดขวาครับ บรรยากาศที่นี่ช่างสวยงามจริงๆ ครับ หันไปมุมไหนก็สวย สะดุดตาผมทุกมุมเลยครับพี่น้อง
ชั้น 2 แล้วพี่น้อง ตอนนี้ชั้น 2 แล้วพี่น้อง
แต่ตอนนี้แม่บ้านเริ่มบ่นแล้วครับ ถึงน้ำตกหรือไม่ถึงมาแลกัน ตอนนี้เราสองคนก็ถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อย แบบทุลงทุลักทุเลสักหน่อยครับพี่น้องเหอ แต่พอขึ้นมาถึงมันช่างเย็นสบายเหลือเกิน ม่านน้ำตกที่นี่ช่างสูงและสวยงามครับพี่น้อง น้ำเย็นใส หายเหนื่อยเลยพี่น้องเหอ เมื่อเสร็จภารกิจจากน้ำตก เราก็ขับรถเข้าไปยังที่พักครับพี่น้อง ที่นี่เลยครับพี่น้อง ที่พักติดริมธาร สวนตาสิงห์ครับพี่น้อง มานอนฟังเสียงน้ำไหลกระแทกหินสักคืน ก่อนกลับเกาะพะงันครับพี่น้อง ที่นี่มีอาหารด้วยนะพี่น้องนะ สำหรับลูกค้าที่มาพักที่นี่ สามารถหยิบห่วงยางมาเล่นได้ฟรี ถึงใครไม่ได้มาพักที่นี่ ก็มานั่งดื่มนั่งชิลรับประทานอาหารกันได้พี่น้องเหอ ตื่นเช้ามาอีกวันดูบรรยากาศ แล้วก็เดินทางกลับครับพี่น้อง มีโอกาสจะหาธรรมชาติมาเล่าให้ฟังกันใหม่พี่น้อง ฝากติดตามคลิปกันด้วยว่าจะไปแช่พลักไหน น้ำตกแถวไหน เป็นมุมไหนของเมืองไทย สำหรับวันนี้ พรรคพูดเหอะพี่น้องเหอ